สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมดักตอก Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม
YouTuber Life จำลองการเป็น YouTuber สุดเกรียนนะครับผม
ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็เข้าไปรับชมกันได้เลย
One, two, three, come on!
เอาล่ะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่น เขาจะขึ้นหน้าห้องแต่งตัวมาให้เราก่อนนะครับ ชื่อว่า Character ช่องแรกคือการเลือกเพศ แล้วก็เลือกสีผิว นี่คือตัวที่มันให้เริ่มต้นนะครับ มันจะสุ่มการแต่งตัวให้เราก็มาเลือกก่อน เราจะเป็นผู้ชาย ผิวสีขาวๆ สีเนื้อ ต่อมาก็ผม ผมนี่คุณจะเลือกได้ตามสบายเลยนะ ผมขอทรงนี้แล้วกัน สีดำเฮ้ย ไม่เท่เลยว่ะเพื่อน เอาทรงนี้ดีกว่า เท่มากกว่า ทรงนี้ ทรงนี้ เลือกทรงผมแป๊บนึงไอโดยการแต่งตัวนะครับ ผมจะเพิ่มความเร็วคลิปเป็น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ เพื่อจะได้รวดเร็วนะครับผม
นี่แหละส่วนเมาส์นี่ต้องนี่ฟันเหยินๆสักหน่อยฟันกระต่ายขี้ขวดเอานี้ไม่หรือริมฝีปากใหญ่ๆดิแต่มันหนวดบังบ่นี่เชโอ้โหบังสวัสดีครับบังบังต้องหนวดสีอะไรหนวดสีชมพูโอ้โหโคตรเท่เลยลูกพี่บังโคตรจ้าบอะครับน้องเอาหนวดสีดำแล้วกันเอามาเสื้อนะครับเสื้อนี่ผมขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันเอาไว้ขายโรตีนะบังเอามาเพลงกางเกงนี้ของบังนี่ใส่กางเกงขาสั้นพอละบังส่วนรองเท้าก็รองเท้าอะไรอะชุดแบบปกติแล้วกันนะครับต่อมาแว่นตาแว่นตาบังต้องใส่ไหม
โอเค บังใส่แว่นตาด้วยแล้วกัน แว่นสีดำแล้วกันนะบัง ต่อมาก็กด Asset เลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราต้องกด next next ตรงนี้นะ ต่อมาเขาให้เลือก เออเขาเรียกว่านิสัยนะครับ อย่างแรกเลยอย่าเป็นซูเปอร์สตาร์สองเกี่ยวกับธุรกิจ สามพวกเข้าสังคมได้ง่าย สี่นี่ Granish แปลว่าพวกออกแบบ ห้านี่พวกแบบรักปาร์ตี้สัตว์ หกพวกชอบความเป็นโรแมนติก ผมจะเลือกของพวกโซเชียลนะครับ โซเชียลเบอร์ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอ่ะ ต่อมาก็กด next เลยนะครับ ต่อมาก็คือให้เราเลือกนะครับ อันนี้คือการเป็นเกมเมอร์ music การเป็นเชฟ cooking การเป็นแฟชั่น แต่ผมจะเลือก gaming นะครับ เพราะผมอยากเป็นยูทูบเบอร์เกมมานานแล้วแหละ ต่อมานี่คือการใส่ชื่อนะครับ ชื่อของเราชื่ออะไรดี สมชื่อไมเคิลแล้วกัน ไมเคิล เขียนผิดนี่หว่า C L ไมเคิล ส่วน Channel ก็ตามนี้เลยนะครับ Dark ต่อ โอเคตอนนั้นจากนั้นเราก็กด start กด access เดี๋ยวเราโหลดแป๊บนึง ผมจะบอกอีกอย่างนึงนี่คือเกมในมือถือนะครับ สามารถไปหาโหลดได้ใน Play Store ราคาก็จะตกอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนี่แหละครับ แล้วก็กดไปเลยปุ๊บ เข้ามาถึงมันจะมีหน้าสอนให้นะครับ เราอาจจะกด speak ตรงมุมขวาบนก็ได้นะ กด speak ข้าม แต่เราก็จะแต่ผมจะมาสอนเป็น step step ไปนะครับ แล้วกดตามที่ตัวละครนี้พูดเลยนะครับ เขาบอกว่าให้ให้หมุนกล้อง ต่อมาก็เดินนะครับ นี่ครับภารกิจจะอยู่มุมซ้ายบนนะครับก็กดตามไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าให้เรากดที่ shelf ปุ๊บ แล้วก็คำว่า cast game ว่า cast game ปุ๊บโดยในหน้าเกมที่เรากดมาแล้วนะครับ มันก็จะมีบอก status ทุกอย่างของเกมไม่ว่าจะเป็นวันที่ออก ความนิยม แล้วก็เรตติ้ง แล้วก็แนวของเกมนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ เอ่อ เครื่องเล่นเกมของชุดนี้นะครับ ต่อมาวิธีการทำเขาบอกว่า select a video video game and type of video เขาบอกให้เรากดเข้าไปที่วิดีโอเกมปุ๊บ แล้วก็กด continue กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งหน้าคอมแบบนี้ไหมนะครับ เพื่อเรา cast เกม นี่คือการเลือกอุปกรณ์คอมนะครับ นี่คือเคส ส่วนนี้คือกล้องเว็บแคม ให้เราเลือกเว็บแคมก่อนนะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้ กดเว็บแคมที่เราต้องการเลือก ส่วนนี้ก็ no filter สำหรับแบบยังไงอะกล้องอะแบบฟิลเตอร์อะไรแบบนี้ แล้วก็เลือกไมโครโฟนปุ๊บ แล้วก็กดที่มุมขวาล่างนะครับ start recording แล้วก็ตั้งชื่อเกมนะครับ เราจะตั้งชื่อเกมว่า Arrow Planet ทู Part สอง อี พี หนึ่ง โอเค next ไปเลยนะครับ ไม่ต้องตั้งชื่อเลยมาก นี่เราก็มานั่ง cast กันตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะมีให้เลือกให้เราว่าทำอะไรบ้าง อย่างแรกนี่มันต้องการ ผมก็ยังไม่เข้าใจไอ้ค่าตรงด้านบนนี้นะครับ ที่เป็นแถบๆตรงเนี้ยมีสีเขียว สีส้ม สีม่วง สีส้มเข้ม แล้วก็สีฟ้า หรือน้ำเงิน อย่างแรกคุณก็นี่ดูครับ status ต่างๆ คุณก็มาเลือกดูด้านล่าง สมมุติถ้าสมมุติ เอากดผิดกดไปแล้ว อันนี้ดูนะครับ สีส้ม ถ้าสมมุติเราเลือกสีส้มมันก็จะบวกให้หนึ่ง จากหนึ่งก็กลายเป็นสอง และถ้าสมมุติเราเลือกสีม่วงอันไหนมีสีม่วงมันก็จะจากสองก็บวกเป็นหนึ่ง มันมีค่าลบด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมค่อยมาอธิบายเกี่ยวกับค่าด้านบนนี้นะครับผม เอาเราก็เลือกไปก่อน เลือกอันนี้ไปแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ cast ไปต่อ นี่ครับ cast เสร็จ เลือกแรกๆจะมีประมาณไม่กี่ เอ่อ เทปนะครับ แล้วก็เลือกตั้งเลือกจัด เฮ้ยทำไมกล้องเป็นแบบนี้เพื่อน นี่เราก็เลือกใส่ไอเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกที่ใส่ก็ add title ใส่ title ไปก่อน แล้วก็ ground color แล้วก็กด record ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาอัพโหลด หนึ่งจุดหก ชั่วโมง เลเอ่อ render ประมาณอีก สอง ชั่วโมง หนึ่งนาทีก็รวมๆกันก็ประมาณ สาม ชั่วโมง เจ็ด นาที แล้วก็กด render ไป กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ แล้วก็ให้พวกเราทำการกดคำว่า Publish Video กดเข้าไป นั้นก็มากดตามที่ตัวละครหลักบอกนะครับปึ๊บ ต่อมาแล้วก็กดที่ประตู มันจะสอนให้เราไปเรียนนะครับ วิธีการไปเรียนคือกดที่ประตูแล้วก็กดที่ student ปึ๊บ มันก็จะไปเรียนให้เราอัตโนมัตินะ นี่ครับวิดีโอเราอัปโหลดเสร็จแล้ว นี่ นี่คือสิ่งที่จะได้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวๆคือผู้ชมชอบ สีแดงคือผู้ชมไม่ชอบ กด dislike ให้แบบนี้ ต่อมาเขาให้ไปกดที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็เข้าที่ Go Shopping เขาก็ให้เราไปเลือกซื้อของนะครับ พี ซี World ตรงนี้คือการซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ส่วน Amazing On คือเกม ส่วน All Can ไอเนี้ยอันที่สามสีเทานี่คือ เอ่อ พวกเครื่องเล่นเกม พวกมี Xbox อะไรแบบนี้ แล้วก็ไอเดียสีกรอบสีเหลืองนี่คือแบบพวกตกแต่งบ้าน ส่วนโค้ด Clothing Shop คือพวกเสื้อผ้านะครับ เนี่ยผมจะมาอัพไอ้นี่ก่อน พี ซี World Tag เรามาซื้ออะไรกันดีอะซื้อคีย์บอร์ดก่อนละกัน ปึ๊บ คีย์บอร์ดสักอัน เอ้ย เราต้องซื้อเว็บแคม ผมจัดเว็บแคมมาหน่อยแล้วกัน เว็บแคม เอ้ย ไม่ แล้วก็เว็บแคมนะครับ นี่เหลือตังค์อยู่ศูนย์บาท เดี๋ยวก็รอของมาส่งนะ นี่เราสามารถมากดค้างตรงนี้ได้นะ ว่ามีคนดูมี status ในคลิปวิดีโอเราเท่าไหร่ นี่กดค้างได้ ตอนนี้เราทำเงินไปได้แค่ศูนย์บาท มีผู้ดูประมาณ สิบเก้า คน มียอดวิวทั้งหมด เจ็ดสิบ กว่ายอดวิว แล้วก็คนกดไลค์แปด คนกด dislike หนึ่ง นี่พอของมาส่งมันก็จะเป็นรูปร่างกล่องเด้งๆแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่กล่องแล้วก็กด Open ปึ๊บ นี่ของก็จะเด้งออกมาแบบนี้ มา ต่อมาก็น่าจะเป็นเว็บแคมของไมค์ก่อน แล้วก็เมาส์เยี่ยมยอด เอาไม่ใช่เมาส์แล้วเนี่ย วิธี cast เกมนะครับ คือการไปกดที่ shelf วางตรงนี้ กดเข้าไป มันก็จะมีให้เลือกระหว่าง cast เกมกับ Go Shopping Go Shopping ก็จะพาเราไปหน้า Shopping เมื่อกี้นะครับ เราต้องการ cast เกมเราก็กด cast เกม ก็เลือกเกมที่เราต้องการ cast ตอนนี้ความ popular อยู่ระดับกลางๆ คือ หกสิบสี่ กดเข้าไป แล้วก็กด continue ต่อมานะครับ เราได้ซื้อเว็บแคมแล้วก็มากดเว็บแคม กดเอาเว็บแคมอันใหม่ที่เราได้ซื้อมา แล้วก็ไมโครโฟน กด no filter แล้วก็ start record ต่อมาแล้วก็ลบไปนี่เลยนะครับ พี่ไม่ชอบน้อง ตกลงแล้วก็กด next connect อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูที่ status ด้านบนเหมือนเดิม เพราะว่าเขาต้องการอะไร ตอนนี้เรามี เอ่อ หน้าโกรธ แอดไว้ แล้วก็ทำตัวแบบร่าเริง อย่างแรกที่เราต้องการเลยนะครับ ก็คือ เอ่อ อันนี้ก่อนเลย funny คุณไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมภาพเราหยุดจากแบบนั้น เพราะว่าเว็บแคมมันไม่ได้มาตรฐาน เราต้องไปอัปเกรดมันเพิ่มขึ้น ต่อมาเราอัพอะไรต่อ อัพ funny เหมือนเดิม funny comment นี่ทุกคนก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ใครไม่ชอบดูตอนนี้ก็สามารถกอข้ามไปได้นะ นี่เราก็กดมาวาง มันถือว่าไม่ยากหรอก add title stop record นี่ครับวิธีการใส่พวกเอฟเฟกต์ต่างๆอ่ะ เราต้องมาดูที่หลอดสีเหลืองนะ landing point ถ้าเราสีเหลืองๆนี่ไม่พอก็สามารถใช้ เอ่อไอพวกนี้ได้นะ มากด render เลย ก็ asset point เราเริ่มขึ้นแล้วนะครับ สกอร์นี้มันได้มาจากการนำพวกนี้คะแนนพวกนี้มาหารมาบวกลบคูณหารกันนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เราก็กดไอ้ Publish Video อย่าไปกดอันนี้นะครับ ถ้ากดอันนี้มันจะไม่ลงคลิปให้เราต้องมากดตัวนี้ กดเข้าไป นี่คลิปกำลังอัปโหลด เราสามารถเล่นความเร็วได้ตรงมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ กดไปเลย fast เรามาอัปโหลดแป๊บนึง อัปโหลดโคตรนาน เพราะว่าเน็ตที่บ้านกาก นี่ครับ ตอนนี้มีคน dislike ตั้งสองคน มีคนชอบอย่างน้อยสามคนก็ถือว่าดีอยู่ นี่สามารถเข้ามาดูได้นะครับ คนดูเก้าคนยอดวิวสี่สิบกว่าแล้วนะ คนกดไลค์หกคน dislike สองคน ตอนนี้ยอด subscribe เราห้าสิบห้าแล้วนะ นี่ครับ ถ้าเราไม่ค่อยไปโรงเรียนอ่ะ แม่เราก็จะเข้ามาดูแบบนี้แหละ นี่แหละคือวิธียูทูบเบอร์ใหม่ๆสำหรับเด็กๆ ที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ กดโอเคเข้าไป Did you know you can make some extra money with your job? You can work by visiting your door by don't next less your after does this ให้คุณบอกว่า คุณอยู่แต่ในห้องคุณไม่ยอมออกไปทำงานไม่ยอมออกจากนอกห้องก็เพื่อไปที่ประตูก็อะไรประมาณนี้ แล้วก็กดโอเคไป วิธีหาตังค์อีกทางหนึ่งก็คือการไปทำงานนะ กด work เลยนี่มันก็จะมีงานให้เราเลือกนะครับ โดยที่งานแรกก็ให้ไปรดน้ำต้นไม้สองชั่วโมงได้สิบ ดอลลาร์สองก็เป็น เอ่อพนักงานทำความสะอาดรองเท้าสี่ชั่วโมงได้ยี่สิบแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือเป็น คนส่งข่าว เวลางานหกชั่วโมงได้เงินสี่สิบห้าดอลลาร์อย่างแรกที่ผมทำนะก็คือ ทำความสะอาดรองเท้าก่อน ได้เงินตั้งยี่สิบดอลลาร์ รอก่อน ปึ๊บนี่ มันบอกว่า คุณต้องการพักผ่อนนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่พักผ่อนร่างกายคุณก็จะอ่อนล้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็กดปุ๊บ แล้วก็กดที่เตียงให้มันมา sleep นะครับ เราสามารถกดหมุนจอได้นะ อาจจะยากๆหน่อยเล่นในมือถือ โอ้โหไม่นะเพื่อน นี่ครับตอนนี้ วิดีโอของเราก็มี คนดูประมาณ เอ้ยตอนนี้ยอด subscribe เราอยู่ที่แปดสิบสี่คนยอดวิวเราอยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้าคน นี่ครับเราก็ต้องทำวกวนแบบนี้แหละแต่เรา ต้องสลับการประกับการไปเรียนด้วยนะครับนี่คือ quest ที่เราต้องทำจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ปึ๊บ เราต้องไปทำอย่างแรกเราไปเรียนก่อน เฮ้ยไม่ไม่ไม่ไปเรียนก่อนดีกว่า เราต้องมาทำคลิปก่อน Cast Game คนดูไม่ค่อยมีแล้วอ่ะเราต้องไปซื้อเกมใหม่นะแต่ว่าตอนนี้ตังค์เรายังไม่ค่อยมีครับ ไป ลบ gameplay ออก ตกลงก็ next เดี๋ยวเรา cast เกมเสร็จเราค่อยไปโรงเรียนนะ ใครเข้าไปโรงเรียนตอนกลางคืนเราสามารถดูวันเวลาได้ที่มุมล่างขวาเหมือนกันนะ เกมแบบนี้เราต้อง funny ไว้ก่อนนะ ปึ๊บ จากนั้น funny อ่ะ funny ยังไงเล่นเกมแบบนี้มันต้อง funny อ่ะถ้าเล่น part แรกๆแนะนำให้เป็นแบบสอนนะครับ กดเข้าไปแล้วมัน render แปดชั่วโมง คุณสามารถไปทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ เชมา level up แล้ว กด push วิดีโอเข้าไปกดที่ประตูก็ไป study หรือไปเรียน กดฟ้าเลย รอเวลากลับบ้าน แล้วก็กด fast ต่อ จากนั้นให้เราไปกินอาหารก่อนนะ eat กดที่ประตูแล้วก็กดคำสั่ง eat นะครับนี่ครับกดคำสั่ง eat จะมีคำสั่งหลายๆอย่างตรงอยู่ตรงนี้นะ student คือไปเรียน work คือไปทำงาน eat คือการไปกินอาหารจากนั้นเรากินอาหารใช่ไหมเราก็มานั่ง เออ cast เกมต่อ นี่ครับเกมตอนนี้คือ เอ่อยอดความนิยมเหลือยี่สิบสองเราก็ไปหาเกมซื้อใหม่โดยที่ไป ที่เกมตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ไป Go Shop หรือว่าเราไปที่คอมนี้เราก็ได้นะครับ แล้วก็ไป Go Shop ได้เหมือนกันทั้งสองวิธี แล้วแต่คนจะเลือก นี่เราก็ไปซื้อเกม นี่มีเกม เอ่อยอด เอ่อ ไอ้นี้พุ่งอยู่นะครับ ราคาถูกด้วย เรามีเงินพอดี เดี๋ยวเราของมาส่ง เพื่อนเกมมาแล้วเป็นเกมมาแล้วครับ แล้วก็ cast เกม ก็ cast เกมที่เพิ่งมาใหม่เมื่อกี้ นี่ครับ popular หนึ่งร้อย เฮ้ยเว้ยเรา up แล้วนะครับ ก็ start recording นี่ชื่อเกม Lost Battle of Upper Earth Part หนึ่ง ตามจริงผมก็อยากเขียนนะ แต่ว่าอังกฤษผมอ่อนด้อยมาก ก็มานั่ง cast เกมต่อ แรกก็มาสวัสดีก่อนทักทาย ทักทายเพื่อนๆก่อนอย่างแรก อัดวิดีโอ สอนแนววิทยาทานก่อน ต่อมาก็ ควรแบบสนุกสนุกบ้างนะครับ เนี่ย ควรสนุกสนุกบ้าง การทำคลิปวิดีโอที่ดีนะครับ ควรให้มันสนุก ไม่ใช่มีแต่ความรู้กับความรู้ทั้ง เออวิดีโออะไรแบบนี้นะ คนดูก็จะเบื่อเอาก่อน กดไปเลย record ปึ๊บปึ๊บจากนั้นถ้าคุณต้องการไปเรียนคุณก็สามารถไปโรงเรียนได้ ปึ๊บกด study ไปเลย การเริ่มต้นตอนแรกๆมาแต่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเงินได้มาจากการทำงาน แล้วก็ได้จากยูทูบเบอร์ถือว่าน้อยมาก คุณมาทำงานบ่อยๆนะ นี่เราก็เข้ามาเรียน เอ้ยเข้ามานอน เออจะไปเรียนอีกก็ตายพอดีเหนื่อยๆแบบนี้ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับว่าเออคุณจะต้องอยู่บ้านนี้ตลอดตลอด เดี๋ยวพอ level up ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันก็จะมี เออเขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าการให้เราไปสามารถไปอยู่ เอ่ออาศัยที่อื่นได้แบบไปอยู่คอนโดไปอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ แต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ต่อมาเรา นี่ครับ นี่เขาเรียกว่า ไอสิ่งนี้ที่ผมกดเมื่อกี้คือการไปตอบคอมเมนต์เพื่อแบบจะเรียกแบบยอดแฟนคลับอะไรแบบนี้ครับ สามารถกดฟาสได้นะ นี่ครับแม่มาอีกแล้ว แม่มาบ่นอีกแล้ว You study as more nothing is week I have next week it button ทำไมอาทิตย์นี้คุณไม่ไปเรียนเลยอ่ะ ฉัน เดี๋ยวต้องให้คุณไปเรียนในอาทิตย์หน้านะ ก็เอกกดโอเคไปไม่สนใจแล้วมั้งครับ กลับมานั่งโอ้ย ตอนนี้ยอดวิวเราพุ่งทะลักเลยนะครับ เพราะว่าเกมที่เราซื้อมาคือ เอ่อ ความยอดนิยมมันสูง อีกก่อนที่ความยอดนิยมมันจะตก ก็ไปนั่ง cast กันต่อเลย ปึ๊บแล้วก็กด next ไป กดสวัสดีทักทายไป step เดิมเลยครับ เข้ามาถึงก็ต้องทักทายผู้ท่านผู้ชมก่อน มาเรา part ที่สองใช่ไหม แล้วก็ funny ไปก่อนเลย แนว funny เลยนะครับ ต่อมาก็ให้ความรู้นิดๆหน่อยๆตอบคำถามมันก็มานั่งจัดเรียงเลยนะครับ ทักทายของที่สอง add title กดไม้หมดเลย record Pause video นี่เราก็รอนะ เราสามารถมาดูได้โดยกดค้างนะครับ ตอนนี้ยอดวิวคลิปที่เราลงไปเมื่อครั้งก่อน เกือบจะ สองพัน วิวแล้วนะครับ คนดูประมาณ สามร้อย กว่าคน แต่นั้นคลิปกำลังอัปโหลดอยู่ใช่ไหม เราก็ไปเรียนก่อน เฮ้ย ไปทำงานดีกว่ามั้งเพื่อน ไม่มีตังค์เลยเพื่อน ช่วงนี้ไปทำงาน งานที่ทำสี่ชั่วโมงยี่สิบ เอ้ย นี่เอา เอานี้ก็ได้ หกชั่วโมงสี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าดอลลาร์ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เท่าไหร่ว่า กี่ร้อยอะ หลายหลายหลายอยู่ หนึ่งดอลลาร์แล้วก็เท่ากับประมาณสามสิบบาทอะ นี่ครับ เราได้เงินมาประมาณสี่สิบห้าบาท แล้วก็ไปทำงานต่อก็ได้ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เพื่อน ไม่ไม่ใช่ไปเรียน สายเราไม่ใช่สายเรียน สายทำงาน มีงานอะไรทำบ้าง ไปล้างรถแล้วกันสี่ชั่วโมงได้ยี่สิบดอลลาร์คลิปนี้เพิ่งลงเสร็จ นี่ครับ ภารกิจเมื่อเราทำเสร็จก็จะได้ของรางวัล มันจะให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ เช่นอาจจะให้เลเวลอะไรพวกนี้แหละ นี่ อ่า level up แล้ว จากนั้นเราสามารถกดได้นะครับ sleep แล้วก็ให้ไปกินอาหารก็ได้ โดยมันจะเรียงจากล่างขึ้นบนนะ การกระทำอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ชิดซ้ายเลย เย่ ตอนนี้เรามียอดวิวรวม หนึ่งพัน แล้วนะครับ โดยจะสรุปย่อๆให้นะครับ คือ หนึ่งพัน ยอดวิวเราจะได้หนึ่งดอลลาร์ ประมาณนี้แหละ แล้วก็กดตกลงไปเลย Very well, you have a just one table point. Every time you across a old level, you win a point which you can switch to import and rec discover new type of video come in a assist ascend a new type point. เขาบอกว่ายอดไปเลย คุณอะไรอะไรไม่รู้ก็ช่างมันก็กดโอเคไป แล้วมันก็ไปกินอาหารนะครับ ให้มันไปกินอาหาร ตอนนี้ยอดวิวคลิปนี้คลิปใหม่ที่เราเพิ่งลงไปก็ประมาณหกร้อยกว่ายอดวิวแล้วนะครับ แตะเจ็ดร้อยแล้ว ปึ๊บให้มันเดินเข้ามาในห้องเลยครับ เดี๋ยวเรา cast เกมสักเกมก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ cast เกมนี้เลยปึ๊บ continue เลย มันอ่านว่า continue ใช่ไหม เออ ช่างมันเถอะ กด start record part ที่สามแล้วเราต้องเป็นเมื่อเราทำความรู้จักกับท่านผู้ชมหรือมีท่านผู้ชมเยอะๆนะครับ ผมแนะนำให้คุณแบบ cast แบบสนุกสนุกอ่ะ ไม่ใช่แบบ ถ้าเกมหนึ่งมีสาระก็สาระทั้ง part หนึ่ง part สอง part สามอันนั้นไม่ใช่ มันน่าเบื่อเกินไปอ่ะ นี่ครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับ ต่อมาก็จะให้เลือกอะไรต่อ เทปสนุกแล้วกัน สนุกเลยปึ๊บ สนุกได้สนุกขึ้นมา ก่อนที่จะจบคลิปเราควรตอบคำถามอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เราก็จบคลิปไปแล้ว แล้วก็มานั่งเรียงกันต่อปึ๊บปึ๊บ แล้วกด Effect Render สกอร์คลิปนี้อยู่ที่สิบห้านะ แสดงว่าความ เอ่อ ความยอดนิยมอาจจะตกไป แม่ไม่อ๋อไม่ใช่แม่ ไอ้เป็นเหมือนตัว quest นะครับ ที่อาจจะให้แบบ เอ่อ เงินเราแล้วก็เลเวลเรานะครับ กด take ไปเลย Hi Michael want to make video of me playing a game but I don't know how to record it or edit in cloud you do it and upload if I said you are the game เขาบอกว่า สวัสดีไมเคิลฉันต้องการให้คุณเล่นเกมของฉันให้หน่อยได้ไหม อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไป แล้วเดี๋ยวตัวเนี้ย ตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะส่งเกมให้เรานะครับ แล้วเราก็ไปแคสเกมให้มันให้ก่อนจะจบคลิปแล้วกันนะครับ กด fast ไปเลย เพื่อเร่งเวลา นี่ครับเกมก็มาถึงแล้วนะครับ กดแล้วก็ open ไปเลย นี่ อ่า อัพโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็ทำเกมต่อไปเลยนะ เกมที่พวก เอ็น พี ซี นี้ให้มานะครับ เมื่อเราทำไปสักพักอ่ะ เกมมันก็จะหายไป มันก็จะหายไปเองอัตโนมัติ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะให้เราแบบมาลองเล่นอะไรแบบนี้ก็ได้ อันนี้ Hello เพื่อน Begin nice is important and you are so now how to you do is your attitude toward one subscriber has your more เอ่อเอ่อเอ่ออะไรนะ อันนี้อ่านว่า ไอเขาเรียกว่าอะไรนะนะ follow เอ้ยไม่ใช่ follow อะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้คือถ้าเรากดโอเคเราก็ได้ยอด เอ่อ subscriber ทำให้ผู้ชมที่ติดตามเรามีความสุข สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดโอเคไปไอ้ถ้าในชีวิตจริงมีแบบนี้ก็แจ่มแมวเลยนะทำให้ผู้ชมที่ติดตามเรา มีความสุขกับคลิปเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ กด gameplay นี่ออกเลย step เดิมๆ ปึ๊บตกลงกด next จริงๆก็ทักทายสวัสดีติดกระโปรงทั้งหลาย วันนี้จะมา cast เกม อะไรไม่รู้ใจแอนกันนะครับจากนั้นเราก็ให้ความรู้เข้าไป คลิปแรกควรให้ความรู้เป็น เอ่อนำนำไปก่อนนะ แล้วคลิปสองเราค่อยสนุกสนุก มันก็ ต่อมา step นี้ก็ สนุกสนุกไปก่อน ปึ๊บ เฮ้ยเพื่อนเรากดผิดว่ะ เราต้องให้ความรู้แบบตอบคำถามในคลิป ปึ๊บแล้วก็ กดเอฟเฟกไปนะครับ กด render ไป เรามาดูกันว่า ยอดวิว คลิปนี้เราจะได้ดีไหมเอ้ยดูสิเพื่อน สกอร์ตั้งสามสิบสอง new record ด้วย มาเรามาดูกันว่ายอดวิวเราจะได้เท่าไหร่ เร่งความเร็วไปเลยนะ เอ้ย เราลืมตอบคอมเมนต์อ่ะ เดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์ก่อนนะ โอ้โห ยอดวิวพุ่งกระฉูดอะครับ อะไรอีกไอ้หนุ่ม โอ้โห แม่มาอีกแล้ว แม่มาอีกแล้วเพื่อน ฉันจะไม่ไปโรงเรียนแล้วนะ As when were saving I my smartphone อ๋อ มันจะให้สมาร์ทโฟนเรามาครึ่งนะครับ โอเค แล้วก็กดรับไปเลย เออ เขาบอกว่าให้เรากดที่สมาร์ทโฟน กดที่สมาร์ทโฟนอยู่ตรงนี้นะ ตรงกลางนี้ กดไปที่ ไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ป้ายป้ายปฏิทินก็กดไป แล้วก็กดไปที่อะไรนะ enter the event event เหรอ อันนี้เหรอ อ๋อ อันที่สองนี่ครับ event ไม่ใช่อ่ะ อันนี้เหรอ ใช่ อันนี้แหละ อันที่สาม กดอันที่สามตรงนี้นะครับ Game World กดไป แล้วก็กด Get Ticket รับบัตร ปึ๊บ ห้าแล้วเราก็จะได้ อ๋อแล้วต้องเสียค่าบัตรเหรอก็คือการซื้อบัตร ห้าสิบดอลลาร์เลยเหรอเนี่ย นี่แม่ก็มาบ่นอีกแล้วเดี๋ยวสักครู่เขาโทรมาบอกว่าลูกไม่ไปโรงเรียนเลย ลูกเล่นคอมพิวเตอร์อยู่โรงเรียนและก็ไม่เรียนโอเคไปช่างมัน เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ขอบพระคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ และหวังว่าคลิปหน้าท่านผู้ชมคงจะเข้ามาติดตามและเข้ามารับชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนที่จะจบคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อมีกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Yes.